ใจกันแล้วว่าเราจะเป็นคู่รักกัน หากว่าเราล่วงเกินสิทธิเช่น ไปล่วงเกินลูกภรรยาสามีโดยการ <coughs> วิธีการอย่างหนึ่งอย่างใดก็ตามเอาลูกเอาภรรยาสามีเขามาเป็นสามีของตัวเองเพราะฉะนั้นกายและวาจาเป็นสิ่งสำคัญ มีโม Some of people
ในปัจจุบัน
they don't know, they forget it.
ท่านพระอาจารย์ทำงานหนักเป็น 2 เท่า
They นะโมตัสสะภะคะวะโต
เทศภาษาไทยแล้วก็ต้องกลับไปเทศภาษาอังกฤษ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เมื่อคนไทยนั่งอ้าปาก ท่านพระอาจารย์ก็กลับไปเทศภาษาไทยใหม่
มิ
แล้วก็กลับไปเทศภาษาอังกฤษอีกครั้งหนึ่ง
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
เป็นเช่นนี้ในหลาย ๆที่ทีเดียว
สังฆังสรณังคัจฉามิ
Water when all of them start to chant, and then you finish pouring water and then sit down and listen. Anyone who can. อายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพ
We ask for forgiveness, and also if someone do anything wrong,
ท่านพระ อาจารย์ไม่เคยปล่อย ให้สิ่งใด ผ่านไปอย่างเป็น พิธี
we will have forgive to them.
โดยไร้ซึ่งความเข้าใจที่แท้จริง
It's beautiful ceremony.
ตอนนี้ท่านกำลังอธิบายสาระของการส่งน้ำ
It's a beautiful tradition. Not only pour water,
สาระ ของการขอขมาลาโทษให้กับชาวอเมริกันเข้าใจ
ทั้งขอให้ได้เจริญพร้อมด้วยสิริอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณทั้งธนสารสมบัติจงไพบูลย์ทุกประการทุกท่านทุกคนด้วยอำนาจคุณพระและกุศลเป็นที่ยิ่งด้วยเทอ
บรรยากาศเหล่านี้เป็นบรรยากาศที่หาดูได้ยากทีเดียว ชาวอเมริกันสองคนนี้พบท่านพระอาจารย์ในโบสถ์เมื่อปีที่แล้ว เด็กคนนี้เมื่อปีที่แล้วยังอยู่ในท้องแม่ ได้มาฟังธรรมที่ห้องสมุดสาธารณะแห่งหนึ่ง ปีนี้มาทั้งพ่อแม่ลูก คนเหล่านี้ทำสิ่งใดทำด้วยศรัทธาที่มาจากปัญญาพิจารณาแล้วจึงทำใจ ความบริสุทธิ์ของผู้บริสุทธิ์นั้น ผู้มีปัญญาสามารถสัมผัสได้ ที่นี่คือวัดมั่งมีสีสุข รัฐนอร์ทแคโรไลนา ที่เห็นอยู่ด้านข้างท่านพระอาจารย์คือเจ้าอาวาสท่านอาจารย์มหาวิเลิศ ท่านอาจารย์มหาวิเลิศและศรัทธาญาติโยมที่เมืองแห่งนี้ได้นิมนต์พระอาจารย์กันครั้งแรกเมื่อปีที่แล้ว ทุกคนล้วนประทับใจและก็รอคอยการกลับมาของท่านอีก ปีนี้ท่านได้อยู่แสดงธรรมที่วัดแห่ง
And people there looked at you, laughed.
วันนี้เป็นวันสุดท้ายก่อนที่ท่านพระอาจารย์จะจากวัด
Well, chose
To
มั่งมีสีสุข หลังจากที่ได้อยู่แสดงธรรมเป็นเวลา10
take the time to thank
วัน
all of you for
ญาติโยมเหล่า นี้
inviting me here.
ก็ได้แสดงความรู้สึก กล่าวขอบคุณท่านพระอาจารย์ก่อนที่จะ จากพวกตนไป
Happy, and all the words I can say to express
ผู้หญิงคนนี้
how happy,
พูดบอกว่าไม่สามารถหาคำ
not just by myself but everyone here I know,
พูดมาบรรยายได้ว่า พวก เราที่อยู่เมืองนี้มีความยินดี
are just so happy. And I thank you for that.
ดีใจเพียงใดที่ ท่านพระอาจารย์และคณะสงฆ์
And I thank all the other monks
ได้มาเยี่ยมพวกตน
who have followed in the same footsteps of yours
แสดงธรรม ชี้ทางสว่าง
and try to spread the word of Buddha and understanding and his compassionate.
ลูกชายของผู้หญิงคนนี้
I love you all so much.
บอกว่าฉันรักพวกท่านทุกคนแล้วมาอีก
And can die
ในวันสุดท้ายก่อนที่จะ
any time, any day.
ออกจากเมืองนี้ท่านพระอาจารย์ได้มีโอกาสเข้าไป เทศน์
But we try to do in the best, in present life, in present now, if we can.
ที่ค่ายทหารแห่งหนึ่ง เป็นค่ายทหารที่มีชื่อ เสียง
The Buddha said that we can plan our life to do for the future, but should not worry so much for the future. Because the future is not
ท่านบอกว่า
come yet.
ไม่ต้องห่วง อนาคตมากนักอนาคตยังไม่
Cannot find peace and real happiness if without generosity, if without loving kindness, if without helping each other.
มาอดีตก็ผ่านไปแล้ว ที่เมืองแห่ง ที่ ค่ายทหารแห่งนี้
Even you have money a lot in your bank, in your account, in your pocket, if you have no friend,
หน่วย นี้เป็นหน่วยรบพิเศษ ทหารเหล่านี้ใน อนาคตจะกลายเป็น
you cannot find real happiness.
ผู้นำทหารที่สำคัญของประเทศสหรัฐอเมริกาจะต้องสอบแข่งขันกันเข้ามาเรียนที่ฟอร์ตแบ รก
Even we have so many things, the Buddha said that we need to have
แห่ง นี้ ท่านพระอาจารย์ได้เข้าไปเทศครั้งแรก
love in our heart.
ในหน่วยรบ พิเศษที่เมืองที่ค่ายฟอร์ตแบรกรัฐนอร์ทแคโรไลนา
Anytime when you have loving kindness,
ครั้งแรกเมื่อปีที่แล้ว
if you have generosity,
ปีนี้ก็ได้เข้าไปอีกครั้งหนึ่ง
in that moment, your heart will be peaceful and happy.
ท่านให้ธรรมะง่ายๆถึงแม้พวกท่านจะมีอะไรมากมาย
Even you are student in military,
ประสบความสำเร็จมากมายก็ตาม
you training yourself, you work with
หากจิตเต็มไปด้วยความอิจฉาริษยาแข่งขันกันเอายศเอาตำแหน่งกัน
military, you need understanding also. You need loving kindness also. If you anytime when you have good heart,
ไม่มีความสุขหรอก พวกท่านต้องการ ความเข้าใจ
you have love and light inside, it means you have wisdom or understanding.
ต้องการความเข้าใจต้องการ
Your job will be great job.
ความรักความเข้าใจ
And anyone one who stay or work with you, no problem with you.
คนที่มีความรักใน จิตใจนั้นจะมีความสุข
<laughs> Very, very moment. Thank you. Thank you very much. You understand. I use
ตอนนี้ท่านกำลังอธิบายสาระ
dark yellow, another one they
สำคัญของธรรม
use bright color.
ท่านบอกว่าสีข้างนอกนั้นไม่สำคัญถึง
It does not matter.
แม้ว่าพวกท่านจะ
The most important thing is inside.
นุ่งสีเขียว ถึงแม้ว่า
Inside.
พระจะนุ่ง ห่มสีเหลืองแต่
Like I like to drink water, even
สิ่งสำคัญนั้นอยู่ที่ภายใน
with a blue glass or white glass, or if it doesn't matter.
ท่านก็เปรียบเทียบ
When I drink,
เหมือนกับแก้วที่ท่านถือ
I drink inside. No need to eat the glass.
ถ้าท่านจะ ดื่มน้ำเพื่อดับกระหายท่านจะดื่มน้ำภายในแก้วไม่ได้กัดกินก้อนแก้วเข้าไปด้วย
Right?
ไม่ว่าแก้วนั้นสีฟ้าสีขาวสีอะไร
Change. Huh?
ก็ตามไม่
Old age, sickness, and death
สำคัญ สิ่งสำคัญนั้น
will come to your life.
คือน้ำดับ
You will leave even your loved one, even your family.
กระหายหรือธรรม ที่จะเป็นสาระแห่งความสงบภายใน
Everything you must leave in behind. And relax.
And take a few deep breaths.
ตอนนี้ท่านกำลังให้
Be aware.
กรรมฐานกับคนเหล่านี้
Breathe in and out. Before I come here, I spent time in Memphis about 12 days.
ทุกๆที่ที่ท่านไปนั้น ท่านพระอาจารย์ให้
I give a talk at the church, at university, at the college, at temple.
แล้วก็จากไป ไม่ได้เรียกร้องไม่ได้หวังสิ่งใดเลย หลังจากที่แสดงธรรมแล้วก็แจกหนังสือแจกของที่ระลึกจากเมืองไทย บางครั้งแทบจะได้ท่านแทบจะไม่ได้มีโอกาสแนะนำ ตนเองและหมู่คณะด้วยซ้ำไปเพราะเวลามีจำกัด นี่คือปฏิปทาของครูบาอาจารย์ ให้แล้วก็ไปไม่ได้หวังอะไรเลย ไม่ได้เรียกร้องให้ใครสร้างศาสนสถาน หรือสร้างศาสนวัตถุสิ่งที่ท่านทิ้งไว้ ก็คือศาสนธรรม ในดวงจิตดวงใจของคนที่ได้รับฟัง หรือออกมาในรูปเทปหรือวิดีโอบัตรเซนิกที่หนึ่ง ที่เมืองพอร์ตแลนด์รัฐโอริกอน เข้าสู่วันที่ 21 มิถุนายนแล้ว ท่านก็ได้เทศอย่างตรงไปตรงมาในทุกๆกลุ่มเซนที่ท่านไป ว่าพวกท่านนั้นก็นั่งสมาธิกันมาเยอะแล้ว อ่านหนังสือกันมาก็เยอะแล้ว ได้พบครูบาอาจารย์ผู้สอนมาก็เยอะแล้ว อย่างไรก็ตามถึงแม้ท่านจะนั่งได้สมาธิลึกสามารถนั่งได้เป็นวันๆก็ตามหากไม่ยกจิตขึ้นสู่การพิจารณาละจริงๆแล้วละโลภละโกรธละหลงอย่างจริงๆไม่สามารถที่จะละในขณะที่ลืมตาอยู่ ในขณะที่ใช้ชีวิตประจำวันอยู่ถ้าทำไม่ได้แล้ว นั่นยังไม่ใช่ของจริงยังไม่มีทางบรรลุธรรมได้
This is the best happiness. And finally, I would like to refer the great power and great virtues of the Buddha, Dhamma and Sangha.
ดอกพุทธะที่รู้ตื่นเบิกบาน ได้เบ่งบานลงสู่หัวจิตหัวใจของผู้ที่รักความสงบชาวอเมริกันจำนวนมากในทุกๆที่ที่ท่านเดินทางไป 165 ครั้งทั่วประเทศสหรัฐอเมริกาที่ท่านได้เทศสั่งสอนอบรมผู้คนจำนวนมาก คนจำนวน 3,000 กว่าคนที่ท่านได้พบ